เอาละค่ะนักเรียนคะ วันนี้ คุณครูจะขอเป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ภาษาไทย ดังนั้นให้นักเรียนหยิบหนังสือภาษาพาทีขึ้นมาค่ะ เรายังคงอยู่บทที่เจ็ดนะคะ บทที่เจ็ด เอาละค่ะ บทที่เจ็ดนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ วันนี้จะเป็นการอ่านทวน นะคะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ต้องย้ำคิดย้ำอ่านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นการอ่านทวนความรู้เดิมนะคะ โดยเริ่มตั้งแต่รู้จักคำนำเรื่องจนกระทั่งจบเนื้อเรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะ อ่านตามคุณครูก่อนหรืออ่านไปพร้อมกัน นักเรียนบอกว่าอ่านไปพร้อมกันได้ไหมครับ เก่งมากเลย เอาละค่ะ ถ้าอ่านไปพร้อมกันนะคะ พร้อมยังเอ่ย อ่ะ พร้อมแล้ว ได้ไหมคะ อ่านพร้อมกันได้ไหม น้องทีได้ไหมครับ อ่า เดี๋ยวต้อง ต้องรอเพื่อนๆด้วย อ่า เพื่อนบางคนบอกยังไม่ค่อยได้ เอาเป็นว่าถ้างั้นอ่านตามคุณครูก่อนดีกว่านะคะ อ่ะ เริ่ม รู้จักคำนำเรื่อง ถู วิ่ง พ่น หัวเราะ คูเข่า อาบน้ำ สับปะรด ผ้า ใน ใส่ แช่ ต่าง อิ่ม แข่ง แล้ว กอง ออก ทั้ง ลั่น ลง ต้น หลัง ห้าห้า ชะโงก ความสุข ความสะอาด เราจะอ่านเพียงเที่ยวเดียวพอนะคะ ถือว่าเป็นการทวน แล้วนักเรียนอย่าลืมใช้เวลาว่างอ่านให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ เพื่อนรักเพื่อนเล่น อ่านตามนะคะ เสียงโป๊กเป๊ก กรุงกริ๋ง ดังที่หลังบ้าน ภูผาชะโงกดู ที่หน้าต่าง ใบโบก ใบบัว กำลังทำอะไร อ๋อ ใบโบกใบบัว กำลังกินสับปะรดกองโต ช้างน้อยอิ่มแล้ว ภูผาพาเพื่อนช้าง ไปอาบน้ำ ทั้งเด็กทั้งช้าง วิ่งแข่งกัน ไปที่ลำธาร ใบโบกใบบัว คูเข่าลงแช่ตัว ในลำธาร ใบโบกใบบัว ใช้งวงพ่นน้ำ ใส่ตัว ภูผาใช้ผ้าถูหลัง ถูขา ถูหู ทำความสะอาดให้ใบโบกใบบัว ภูผาอาบน้ำ ให้เพื่อนช้าง ลูกช้างพ่นน้ำใส่ภูผา ใบโบกใบบัว อาบน้ำให้เพื่อนเด็ก เสียงเด็กหัวเราะฮ่าฮ่า เสียงช้างร้องเอิกเอิกแอ๊กแอ๊ก ดังลั่นลำธาร ทั้งเด็ก ทั้งช้าง เพื่อนรักเพื่อนเล่น ต่างมีความสุข เอาละค่ะ คุณครูย้ำให้อ่านเพื่อว่านักเรียนจะได้อ่านได้นะคะ อ่านเป็นนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนหยิบ ทักษะภาษาขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเปิดไปที่หน้าต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ เปิดไปที่หน้าสามค่ะ ครั้งที่แล้วเราถึงตรงนี้ใช่ไหมคะ ดูรูปภาพแล้วก็เติมคำ ทีนี้นักเรียนมาดูเราจะเริ่มต้นวันนี้ที่คุณครูให้ก็คือข้อที่สี่ เลือกคำเติมในประโยคให้ถูกต้อง นะคะ คำที่ให้มามีคำอะไรบ้างอ่านักเรียนอ่านตามคุณครูนะคะ คูเข่า สับปะรด ชะโงก ความสุข แข่ง ผ้า พ่น อีกครั้งนะคะคำนี้อ่านว่าอะไรนะลูก คูเข่า คำนี้ล่ะคะ สับปะรด อะไรคะ ชะโงก คำนี้ล่ะคะ ความสุข แข่ง ผ้า พ่น เก่งมาก ให้นักเรียนเลือกคำเหล่านี้เติมลงในช่องว่างนะคะ เพื่อให้ประโยคนั้นถูกต้อง อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง ใบโบกใบบัว ลงแช่ตัว เอ๊ะ ทำยังไงคะ ลงแช่ตัว อะไรคะ คูเข่า นักเรียนก็เอาคำว่าคูเข่ามาเติมลงไป ที่สอง ลูกช้างใช้งวง ใช้งวงทำอะไรน้ำ พ่นน้ำ โอเค พ่นอยู่ไหนคะ อ๋อ อยู่นี่ นักเรียนก็เอามาเติม ภูผาใช้ ถูหลังให้ใบโบก ใช้อะไรถูหลังคะ ใช้อะไรคะ ใช้ผ้าใช่ไหมคะ เอ๊ะ คำไหนคำว่าผ้าลูก นี่ผ้า นักเรียนก็มาเติม เสร็จแล้วยังไม่จบนะคะ ต่ออีกหน้าหนึ่ง เอาละค่ะ ใบบัวกินจนอิ่ม กินอะไรจนอิ่มคะ กินสับปะรด นักเรียนก็เอาคำว่าสับปะรดเนี่ยไปเติมลงไปนะคะ ภูผาดูลูกช้างที่หน้าต่าง เอ๊ะ ภูผาทำอะไร นะคะ ดูชะโงกดู แล้วก็เอาคำว่าชะโงกดูเนี่ยมาเติมนะคะ ช้างวิ่ง วิ่งไปไงคะ ไปที่ลำธารวิ่งแข่ง อ่า คำว่าแข่งอยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ เนี่ยไม่ยากเลยนะคะ ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมี มีอะไรคะ ความสุข นักเรียนก็เอาความสุขมาเติม เสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อค่ะ วันนี้สองข้อนะคะ ข้อที่สี่กับข้อที่ห้า ขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องแล้วนำมาเติมลงในช่องว่าง นักเรียนดูนะคะ ให้มา ข้อที่หนึ่ง ภูผาชะโงกดูที่ที่ไหนเอ่ย ที่หน้าต่าง มันหน้าต่างทั้งคู่เลยค่ะ คำนี้ก็หน้าต่าง คำนี้ก็หน้าต่าง แต่หน้าต่างคำไหนที่เขียนถูกต้อง คำนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ คำนี้ใช่ไหม ใช่ นักเรียนก็วางไม้บรรทัดแล้วก็ขีดเส้นใต้ เสร็จแล้วก็เอาคำนี้มาเขียนลงไปในช่องว่าง ใบโบกใบบัวกำลังกินต้นกินต้นอะไรลูก สับปะรด เอ๊ะ สับปะรดทั้งคู่เลย แต่สับปะรดตัวไหน ตัวรอเรือหรือตัวลอลิง รอเรือใช่ไหมคะ เราขีดเส้นใต้แล้วเราก็มาเติม ทั้งเด็กทั้งช้างวิ่งแข่งกันไปที่ที่ไหนคะ ลำธาร แต่ลำธารตัวไหนนักเรียนไปเลือกดูขีดเส้นใต้แล้วนำมาเติมนะคะ เด็กหัวเราะหัวเราะ หัวเราะตัวไหนถูกต้องนำมาเขียนนะคะ เสียงดังห้าห้า ทั้งเด็กทั้งช้างต่างมีความความสุขความสุขแต่สุขตัวไหนนักเรียนเอามาเขียนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้คุณครูให้สองข้อนะคะ ข้อที่สี่กับข้อที่ห้าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูนะคะ